เดินขึ้นไปเลย
เอา ไม่มีที่จับ
ใช่ขึ้นไปอีก
ไม่มีที่จับ
นี่ไง ที่จับก็นี่ไง ไป โบ <laughs> ไป เดินขึ้นไป ขึ้นไป
แม่ตา
เดินเลยทีนี้ เอาไป
แม่กว่าอันนั้นน่ะ อันน่ะ
มันไม่มีอะไร นี่เขามีให้เดินไปตรงนู้นด้วยนู่นน่ะ
น่ากลัว
ไม่ลองเดินไปล่ะ
แม่พาไปหน่อย
ลองเดินดู
ไหน
<laughs>